ตอนนี้ในฝั่งของไต้หวันกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากฮะปรากฏว่าจีนทำการล้อมด้วยอาวุธยิงขีปนาวุธล้อมรอบเกาะฮ่องกงนะขอไปฮะเกาะไต้หวัน นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับทางจีนยังได้คว่ำบาตร สินค้าต่างๆที่นำเข้าจากไต้หวันทั้งหมด สองถึงสามพัน ชนิด ทำให้สถานการณ์ของไต้หวันอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอุปทานอาหารกำลังเกิดขึ้น ในเชิงเศรษฐกิจตอนนี้ก็มีการประเมินว่า สภาวะของไต้หวันโดยเฉพาะสภาวะเศรษฐกิจ จะเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อและสินค้าที่พุ่งสูงขึ้นไม่ต่างจากยูเครน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของไต้หวันเป็นสำคัญหลังจากที่แนนซี่ เพโลซี นะครับเดินทางเข้าไป ยังไต้หวันนะได้ทิ้งปัญหาไว้ให้กับไต้หวันจำนวนมากเลยทีเดียว
ไต้หวันออกมาประณามจีนเป็นเพื่อนบ้านที่เลวทราม หลังกองทัพแดนมังกรเปิดฉากซ้อมยิงขีปนาวุธหลายชุดไปตกในทะเลรอบๆเกาะ และมีขีปนาวุธอย่างน้อยสี่ลูกที่ลอยข้ามเหนือกรุงไทเปเป็นครั้งแรก ขณะที่สายการบินต่างๆประกาศยกเลิกเที่ยวบินสู่เมืองหลวงไต้หวัน หรือปรับเปลี่ยนเส้นทางชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงอันตราย จีนได้เปิดการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดในบริเวณน่านฟ้าและทะเลรอบๆเกาะไต้หวันเมื่อวานนี้ หลังจากที่แนนซี่ เพโลซี่ ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ สร้างความเดือดดาลให้กับปักกิ่ง ด้วยการไปเยือนไทเป เพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับเกาะประชาธิปไตย ซึ่งจีนยืนยันว่าเป็นมณฑลหนึ่งของตนเอง กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นซึ่งเฝ้าติดตามการซ้อมรบของจีนอยู่ ออกมาเผยข้อมูลเป็นเจ้าแรกว่า มีขีปนาวุธไม่ต่ำกว่าสี่ลูกลอยข้ามเหนือกรุงไทเป และอีกประมาณ ห้าถึงเก้า ลูกไปตกในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่น ซึ่งนำมาสู่การยื่นประท้วงจีนผ่านช่องทางการทูต หลังจากนั้นไม่นาน กระทรวงกลาโหมไต้หวันได้ออกมายืนยันว่า ขีปนาวุธจีนเดินทางในชั้นบรรยากาศที่สูงมากและไม่เป็นภัยคุกคามแต่อย่างใด ทว่าไม่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเส้นทางของมัน นายกรัฐมนตรีซูเจิงชางแห่งไต้หวัน ให้สัมภาษณ์สื่อที่กรุงไทเปวันนี้ ว่าการปฏิบัติการซ้อมรบของจีนถือเป็นการใช้อำนาจตามอำเภอใจ ปิดกั้นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของโลก ประณามจีนว่าเป็นเพื่อนบ้านที่เลวทราม ซูย้ำว่าพฤติกรรมของจีนกำลังเป็นที่ตำหนิติเตียนของเพื่อนบ้าน รวมถึงประชาคมโลกด้วย บอนนี่เกลเซอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากกองทุนเยอรมันมาแชล แห่งสหรัฐอเมริกา ชี้ว่าการยิงขีปนาวุธข้ามเมืองหลวงไต้หวันถึงสี่ลูกเช่นนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าคือ จีนอาจกำลังซ้อมปิดล้อมเกาะไต้หวัน โดยแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีศักยภาพเพียงพอที่จะปิดล้อมท่าเรือและสนามบินของไต้หวันได้ และห้ามไม่ให้มีการลำเลียงสินค้าเข้าออก เกลเซอร์ระบุ รัฐบาลจีนประกาศว่าการซ้อมรบจะดำเนินต่อไป จนถึงเวลาเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม การที่สหรัฐและไต้หวันสมคบคิดกันเพื่อยั่วยุจีน มีแต่จะทำให้ไต้หวันเข้าใกล้หุบเหวแห่งภัยพิบัติมากขึ้น และจะนำหายนะมาสู่เพื่อนร่วมชาติในไต้หวัน กระทรวงกลาโหมจีนระบุ ด้านประธานาธิบดีไช่อิงเหวินแห่งไต้หวันได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการซ้อมรบของจีน โดยเธอยืนยันว่าไต้หวันจะไม่เป็นฝ่ายกระพือความขัดแย้ง แต่ก็พร้อมจะปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันสายการบินได้ประกาศยกเลิกเที่ยวบินไปยังกรุงไทเปชั่วคราว และปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินที่จะต้องผ่านน่านฟ้าไต้หวันเพื่อป้องกันความเสี่ยง โคเรียนแอร์และสิงคโปร์แอร์ไลน์ระงับเที่ยวบินไปไทเปในวันนี้ สืบเนื่องจากการที่จีนซ้อมรบ โดยสายการบินแห่งชาติเกาหลี ยังยกเลิกเที่ยวบินต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์ และประกาศเลื่อนเวลาการเดินทางสำหรับเที่ยวบินในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม ด้านโฆษกสายการบิน เอ เอ็น เอ และ Japan Airlines ยืนยันว่าสองสายการบินยังคงเปิดให้บริการเที่ยวบินสู่กรุงไทเปตามปกติ ทว่าจะหลีกเลี่ยงน่านฟ้าที่ได้รับผลกระทบ และยังคงให้บริการเที่ยวบินสู่ฮ่องกง และจุดหมายปลายทางต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตามปกติเช่นกัน คาเทแปซิฟิกและฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ประกาศหลีกเลี่ยงเส้นทางบินรอบๆเกาะไต้หวัน ซึ่งจะทำให้ต้องใช้ระยะเวลาบินนานขึ้นในบางเส้นทาง ขณะที่สำนักงานการบินพลเรือนเวียดนาม ได้แจ้งเตือนสายการบินต่างๆ ให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ดังกล่าวด้วย นาโต้เตือนเสียงดัง ปักกิ่งไม่จำเป็นต้องหัวเสียหนัก ซ้อมใหญ่เกินเหตุ เพโลซี่ เดินหน้าเยือนเส้น ดี เอ็ม ซี แบ่งสองชาติเกาหลีต่อ ปูตินสวนทันควัน จีนมีสิทธิ์ซ้อมรบไต้หวันได้ สำนักข่าวรอยเตอร์ สำนักข่าวเอเจนซีส์ เลขาธิการใหญ่องค์การนาโต้ พลเอกเยนส์ สตอลเตอร์บาร์ก แถลงวันนี้ เตือนจีนว่าไม่จำเป็นต้องแสดงปฏิกิริยารุนแรงเกินเหตุ ตอบโต้ประธานสภาคองเกรสสหรัฐเยือนไต้หวัน ด้านเครมลินแถลงสวนทันควัน จีนมีสิทธิอธิปไตยโดยชอบธรรม ซ้อมรบรอบไต้หวันป้องกันตัวเอง หลังโดนฝ่ายสหรัฐยั่วยุ ด้านแนนซี่ เพโลซีไม่สนใจ เดินหน้าไปเยือนเส้น ดี เอ็ม ซี แบ่งสองชาติเกาหลี ระหว่างการเยือนเกาหลีใต้ ก่อนบินถึงญี่ปุ่นวันพฤหัสบดีจุดหมายสุดท้าย จีนซันโวขีปนาวุธ ส่งเครื่องบินขับไล่และเรือรบออกปฏิบัติการ เปิดฉากซ้อมรบใหญ่รอบไต้หวัน ตอบโต้การท้าทายของประธานสภาสหรัฐ พร้อมสำทับ มุ่งสั่งสอนพวกดื้อรั้นหนุนไทเปประกาศเอกราช ภาพถ่ายจากวิดีโอเผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของจีน แสดงให้เห็นอาวุธปล่อยถูกยิงขึ้นจากสถานที่ต่างๆ ซึ่งไม่มีการระบุในประเทศจีน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ สิงหาคม โดยที่ทางการจีนแถลงว่า ได้ยิงขีปนาวุธอย่างแม่นยำหลายลูกไปในช่องแคบไต้หวัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบครั้งใหญ่มาก ตอบโต้การที่ประธานสภาล่างของสหรัฐ แนนซี่ เพโลซีเดินทางเยือนไต้หวัน หวั่นแผนซ้อมรบจีนล้อมเกาะไต้หวัน ซ้ำเติมวิกฤตการห่วงโซ่อุปทานโลก นักวิเคราะห์คาดการซ้อมรบของจีนรอบเกาะไต้หวันจะขัดขวางหนึ่งในบริเวณที่มีการขนส่งสินค้าพลุกพล่านที่สุดของโลก จึงไม่เพียงส่งผลต่อไต้หวันเท่านั้น แต่ยังจะกระทบทั่วโลก ขณะเดียวกัน แม้อาจมีศักยภาพในการปิดเกาะแห่งนี้ทั้งเกาะ แต่ด้วยปัญหาเศรษฐกิจปัจจุบัน การกระทำนี้อาจส่งผลร้ายต่อเศรษฐกิจจีนเอง ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ในปักกิ่งว่ายินดีรับความเสี่ยงทางการเมืองและเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน หายซ่าทันที อันธพาลนิวยอร์กไล่ชกคนเดินถนน เจอหนุ่มปินส์นักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ จับกดพื้นส่งตำรวจ หนุ่มอเมริกันเชื้อสายฟิลิปปินส์ใช้ศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ จัดการกับชายอันธพาลที่ไล่ชกคนเดินถนนในนครนิวยอร์ก บาดเจ็บไปหกราย ก่อนส่งให้ตำรวจนำไปดำเนินคดี เปล่าจริงๆนะ เพโลซี่ ยันที่ดอดเยือนไทเป ไม่มีเจตนาเปลี่ยนแปลงสถานะไต้หวัน แนนซี่ เพโลซี่ ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ระบุวันนี้ว่า การที่เธอเดินสายเยือนประเทศต่างๆในเอเชีย รวมถึงแวะที่กรุงไทเป ไม่ได้มีเจตนาใดๆเลยที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานะปัจจุบันของไต้หวันหรือภูมิภาคนี้ ไต้หวันระทึก จีนซัดมิสไซล์สี่ลูกข้ามเหนือไทเป สายการบินแห่เลี่ยงเส้นทาง ไต้หวันออกมาประณามจีนเป็นเพื่อนบ้านที่เลวทราม หลังกองทัพแดนมังกรเปิดฉากซ้อมยิงขีปนาวุธหลายชุด ไปตกในทะเลรอบๆเกาะ และมีขีปนาวุธอย่างน้อยสี่ลูกที่ลอยข้ามเหนือกรุงไทเปเป็นครั้งแรก ขณะที่สายการบินต่างๆประกาศยกเลิกเที่ยวบินสู่เมืองหลวงไต้หวัน หรือปรับเปลี่ยนเส้นทางชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงอันตราย ชาวเน็ตอีหยังวะ ศิลปินออสซี่ เอาแตงกวาในเบอร์เกอร์ แปะติดเพดานตั้งราคาขาย สองแสน บาท แตงกวาหนึ่งชิ้นที่ใส่มาในเบอร์เกอร์ และถูกเอาไปแปะติดบนเพดาน กลายเป็นผลงานศิลปะที่ถูกตั้งราคาขายถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นิวซีแลนด์ หรือประมาณ สองแสนสองหมื่น บาท ท่ามกลางความงุนงงของชาวเน็ตแดนกีวี งานศิลปะที่ชื่อว่า Pickles นี้เป็นผลงานของแมทธิว กริฟฟิน ศิลปินชาวออสเตรเลีย และถูกนำไปจัดแสดงที่หอศิลป์ มิเชล เลดแกลเลอรี่ ในนครออกแลนด์
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่แนนซี่ เพโลซี เดินทางเข้าไปในไต้หวันเรียบร้อยจีนทำการคว่ำบาตร นะครับในฝั่งของไต้หวัน ที่สำคัญไปมากกว่านั้นมีการซ้อมรบกระสุนส่วนหนึ่งตกไปใน พื้นที่ทางทะเลของทางไต้หวันนะจัดหนักเลย ในขณะที่ไต้หวันก็ออกประณามในส่วนของจีน นะครับในขณะที่องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ก็ออกมาโวยวาย บอกว่าการที่ จีนนะฮะทำแบบนั้นไม่เหมาะสมนะฮะแล้วก็ไม่ต้องหัวเสียถึงขั้นขนาดนั้นในขณะที่แนนซี่ นะฮะก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีเจตนารมณ์ที่จะทำการแบ่งแยกไต้หวัน สถานการณ์ตอนนี้นะครับสหรัฐเดินทางออกไป แต่สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้คือใครรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่สหรัฐอเมริกาได้ไปวางระเบิดทางการเมืองแบบนี้ นะครับที่ผ่านมายูเครนสหรัฐอเมริกาก็ใช้ลักษณะใกล้เคียงกันซูดานเกาหลีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เวียดนาม จนเป็นสงครามเวียดนาม สหรัฐอเมริกาก็มีการวางกลยุทธ์เดียวกันไม่แม้กระทั่งนะครับอัฟกานิสถาน นะครับซีเรีย นะฮะ ตอนนี้ ในฝั่งของไต้หวันกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากฮะปรากฏว่าจีนทำการล้อมด้วยอาวุธยิงขีปนาวุธล้อมรอบเกาะฮ่องกงนะขอไปฮะเกาะไต้หวัน นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับทางจีนยังได้คว่ำบาตร สินค้าต่างๆที่นำเข้าจากไต้หวันทั้งหมด สองถึงสามพัน ชนิด ทำให้สถานการณ์ของไต้หวันอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอุปทานอาหารกำลังเกิดขึ้น ในเชิงเศรษฐกิจตอนนี้ก็มีการประเมินว่า สภาวะของไต้หวันโดยเฉพาะสภาวะเศรษฐกิจ จะเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อและสินค้าที่พุ่งสูงขึ้นไม่ต่างจากยูเครน ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าเทียบกันระหว่างสถานการณ์ยูเครน กับ ไต้หวันในตอนนี้นะฮะจีนตัดสินใจที่จะไม่ทำสงครามในขณะที่สหรัฐอเมริกาพยายามยั่วยุ เต็มรูปแบบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาใช้วิธีการคว่ำบาตรมากกว่า แต่องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ยังคงลุกคืบนะครับในฝั่งของสหภาพยุโรปเพื่อเล่นงานรัสเซียเป็นสำคัญ นะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ก็เพราะว่า ตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกามองว่าจีนกับรัสเซียกำลังเป็นอุปสรรคของเขาแต่การดำเนินการขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับและฝั่งสหภาพยุโรปที่กำลังเดินเดินไปแบบนี้นะครับกำลังทำให้ทั้งสหรัฐอเมริกาและทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปที่กำลังเดินเกมนี้เข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงิน นะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อและสภาวะเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามตอนนี้ราคาน้ำมันต่ำกว่า เก้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นะครับตั้งแต่เกิดสงครามในยูเครนเป็นต้นมาทำให้ราคาน้ำมันนั้นผ่อนคลายลง นะครับแต่อย่างไรก็ตามโอกาสที่จะมีการแข็งตัว นะครับแข็งค่าเรื่องของราคาน้ำมันรวมทั้งเรื่องของค่าเงินด้วยนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงถ้าสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเดินเกมลักษณะเช่นนี้ต่อไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น ชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.